สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านแล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งนะครับผมวันนี้มาพาเจ๊งแบบ อ่า เขาเรียกว่าแบบเป็นทางการกันนะฮะเนื่องจากมีข่าวลือกระแสลือหนาหูมากว่าการ์ดศูนย์หกกำลังจะเข้านะฮะซึ่งมันก็ น่าจะใกล้เข้านะฮะพี่แว่นมองว่าน่าจะอาทิตย์หน้าถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะเข้าแล้วแหละนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับมีโปรโมชั่น แลกเชลนะครับผมซึ่งถ้าแลกปุ๊บก็จะได้การ์ดศูนย์หก top สองร้อยนะครับผมสามใบ นะฮะ ซึ่งจากที่อ่านดูแล้วก็คือน่าจะน่าจะได้ทุกราคานะครับผมเดี๋ยวพี่แว่น พี่แว่นขอแยกขอขออนุญาตนะขออนุญาตแลกเชลก่อนนะฮะ อ่ามันต้อง login นี่ว่ะ โอเค เดี๋ยว ปิด ไอ ดี ก่อนเนาะ ปากนี่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บจะปิด ไอ ดี ทำไมท้ายสุดมันก็เห็น นะ เอ่อมันได้สามใบเหมือนกันหมดฮะไม่ว่าจะแลกเจ็ดสิบห้าเชลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็แลกไปพี่แว่นแลกพันห้าแล้วกันแหน่เดี๋ยวมันต้องใช้อยู่แล้วแหละมันจะยกเลิกทำเฮียอะไรเนี่ยอ่ะ ตกลงดีวะ ก็จะได้มาเปิดเล่นนะฮะได้มาเปิดเล่น แล้วก็เลือก ผู้จัดการให้ถูกต้องปึ๊บ อันไหนวะเนี่ย เอออันนี้ โอเคคุณได้รับ อ่าศูนย์หกดับสองร้อยนะครับผม โอเค ไหน ดูหน้าตาหน่อย ปึ๊บ ต้องออกปะวะ สเต็ปเดิมต้องถอยออกไปที่หน้าเลือกตัวละคร ปึ๊บก็เริ่ม นะ ปึ๊บ item อ๋อมาแล้ว ศูนย์หกอองลีเฟอร์ดินานด์กากาโลนานิโยตัตติเอโตบุฟฟอนพูโยลูกาโทนี่ ถามว่าอยากได้ใครอยากได้ริโอเฟอร์ดินานด์กับ ลูกาโทนี่ นะเดี๋ยวไล่ดูก่อนดาวิดเทรเซเก้อังเดปิโลรูนี่เซอร์โจรามอสเจ็ดสิบเจ็ด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตินก้านี่ใครวะเนี่ยคริสนี่น่าจะเป็นของบราซิลป่ะวะลีดองกุ๊ก มาเกสอิบราฮิโมวิชเก่งป่ะวะอิบาอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฉยๆเนาะ ดีด้าโอ้โหอันนี้ตัวตัวถนัดของมิททีดีคีนเลยนะฮะ ราอูบาโว จูเลียบัปติสตา โพโดสกี้เชกิปเวนโคโรตูเล่ โอ้โหเย็ดเป็ดสองร้อยคน เดี๋ยวดู top top ก่อนแล้วกันนะเนี่ย top หน้าแรกเนี่ย อันนี้ใครวะดีแวนบัวเต็งใช่ป่าวะใบเต็งอะไรอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
อืมบัวเต็งบวยเต็ง
บัว ใช่เหรอบัวเต็งเหรอ
บวย
บวยเต็ง ถ้าเป็นเคนี่ก็เป็นควยเต็ง อ่าเล่น
อันเซนเซอร์เลย
อันเซนเซอร์อันนี้ channel ส่วนตัวมา เฮ้ยได้สามใบแล้วไปรุ่นเปิดไปเลยปักนึง
น่าจะหลักพันมา
ว้ายฟรีออฟฟอร์ดินาน ไอสัตว์ยังไม่ได้เปิด
นี่
นี่ไงไอสัตว์จูริโอซีซ่าไง
เมื่อกี้เมื่อกี้เรียกดีด้าไว้เดี๋ยวเดี๋ยวดีด้ามาหาว่า
โอ้โหปึ๊ก วันเดอร์วาร์แล้วประเด็นคือ ไอ ดี หนึ่งเติมได้เปิดได้ครั้งเดียวไง
ครั้งเดียว หน้าจ่อยเลย
ไอสัตว์ใครเนี่ย
โอ้โห
เพลสติโคซ่า
แต่ว่าเจ๊งตามชื่อนะ ไม่กล้าเติมเลยเป็ด
ไม่มันเจ็ดสิบห้าเชลก็ได้แล้วไงแรกก็ได้สามใบแหละมันได้แค่ครั้งเดียวไง
เป็นช่วงเปิดหัวเหมือนเดิม
โอ้โห โอ้
หมดความคึกคักเลยนะ
หมดความคึกเลยโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ